มีเลยนะ
วินาทีสำคัญมาถึงแล้ว
อ่ะ กินข้าวน้องท่าน
ให้ไปเถอะ
โอ้
ให้เพิ่นซื้อมาจ้ะไปนี่
โอ้ถ่ายไว้เฉยๆ
นี่มาเพิ่ม
ไม่ได้ลง เน็ตไม่ค่อยดี
นี่เลย
นี่เลย5-6 คลิปแล้ว
วินาทีสำคัญ
กองไว้ก่อน
ก็เขาย่อย่อย่อเหรอ
ยืดเด้อยืดเด้อ เอามันเดี๋ยวเราให้น้อง
วินาทีสำคัญ
เจ๊เจ๊เจ๊เนี่ยดู
เมื่อกี้มาหามาจ้ะว่าอาหาร
มาเราก็ทิ้งไว้ละ
นี่
ลวกเค็ม
เห็นไหม
เรีย
นี่
เดี๋ยวเรียกว่าหนกนี้
เลย
พอดี
ทางโผไปไปพอดีอ่ะมา
เฮ้ยมา อย่า เพิ่ง
เราเบื่อบ้าตุ๊เดอะเนี่ย
มันมาหาวมโอนเหล็ก
เดี๋ยวมันเลย
โอ้ ผมขี้กาเพื่อวัดดิ
อืม
ไม่น่ะ
เออ
ที่แน่
รุ่นยืด
เมื่อ
ที่อะไรที่แน่อะไร
เยอะติดจะแนงจะเนาะ
จาก
รู้ไปมาแจ้ให้กันพวกยังติด
ผมพูดว่าบัตรจะต้องอยู่เมตรอ่ะ
ที่อ่ะ มือ
เออ
อยากรู้หน่อยลูกเนี้ยอยากรู้น่ะ
ก็
อันเด็กอ่ะ
ไปฮะเอาอันบ้านครับบุญ ติดงานบ้าน
บ่าวเตโชสวัสดีครับ
ว่าติดกล้องอะไรว่าอะไร เอาคือสิเป็นยังไงเยอะมาเอา วัยรุ่นอ่ะ
กว่า ไม้ตั้งรถกว่าอ่อนไปไอ้อะไรตกบุญ
ติดกันยังไง
เออเพื่อบ้านหนัง
มากินข้าวอีกที
อาคิดจะทำยัง
อ่อนไปไอ้ก็ท่าอะไรเลือกไว้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เลย
บ้านของชาแนลวันนี้ก็
อืมอืมเอ้ยไม่
ฝากท้องที่บ้านคุณยายพี่บ่าวนะคะ
มาเยอะพี่ยังมากินความกันเยอะ
ตามทัว
มีแต่ของแซ่บ
นี่ค่ะ
เนื้อเครียด
ปิ้งไก่
ตำถั่วปิ้งปลา
แทะคอก่อนของมัด
อ่ะนู่น
เอาเลย
ตอนแข็งอ่ะ
มัดคอมัดจีนมัน
ผลไม้อ่ะ
ผลไม้ธรรมชาติขนุน ขนมหวาน
ว่าง
งามจามงามเติม
มันเฮ้ย
มาขนมหวานหมึกได้
เฮ้ยมาเนี่ย
นี่นะสองถุง
ที่ว่าหวานเจีย
เมื่อวานเลือกมาครับ
น้อยยืดเด้อน้อย
อืม
เขียดพี่บ่าวไป ด้านมา
ตะกุนจีวะ
วันละสองสามตัว
สะสมไว้บ่
สะสมมั้ง
อืม
สวยเสีย เอาไว้ตรงนี้
เอาพี่บ่าวนี่ไก่
อืม
เราเรียกเรื่อง
เอามาเอาไว้น้ำ
ก็มีดัล
นั่นนะ
เอาไปเดี๋ยวตัวไปมักละตัวไหนตัวไปมาหาหมอเยอะตัวไหน
ก็ได้เจียนนั่น
กินได้หมดกินได้หมด
น่าหวานอีกจานถ้วยอัง
พุ่งเข้าไปต้ม เจ้าไปเอ้ยทำไมแบบว่าปิ้งกับปิ้งกับปิ้งอ่ะปิ้งก็ลงก็มันเสีย
ปิ้งไก่
มีเจริญนะ
อะไรกันนะ มีไข่เหรอ
อืม
ไข่สิ
อย่าทะเลาะกัน
ไข่เมื่อกี้อ่ะคุณ มันเยอะมาขาด
เสอะนะอยากลองกับบ่
เฮ้ย
นี่
อย่า ไม่ต่อคนที่ไม่แต่งแฟตไม่ต่อ
เสอะ
ที่บ้านเขานะ เธอย้ายทะเบียนบ้านแล้วนะ
นั่งเรียกเส้นรัดแต่รัดก็ตีมาเลย
งัดนี่มา
Lại mình phải xanh nhắm lại bịดึงตัวไหนไป
อืม
ยาไม่อะไรแล้ว
อยู่เฉยๆจะดื้อ
ไม่อะไรแล้วกูนะไป
นั่นก็ลูกเกิ้งอย่างพวกนี้อย่างนี้
อันจืดได้อันดังได้
เราจำมั่วไหนนะ
มันอยู่ติดกระมูล ติดอารมณ์เหรอ
อืม ไปเอาดันเยอะ
ตัวมาเอาตำแหน่งคนนี้กลับ
อืม
อ้าวหลง
มันอยู่ไปเด็กตอนเหรอยาย
ไปตั้งก็ไม่แบบเจ้าหรอกมันอยู่ไปตอนไทย
ลงมาลงบ่
มา
ไปตอนก็มีอยู่
อย่าดื้อกันเลย
เยอะไปอ่ะ
อยู่เฉยๆ
นี่ไม่ต้องที่ออกที่นี่ออกเลย มันไม่ได้
เพื่อนกูนายกูเจ้าจะว่า กูทำที่ตัวมาห้างเขาเจ้าว่าไม่อมแบบเลย
เดี๋ยววันนี้ขนมกายกี่ออนเป็น
เออมีลูกน้องมาใหม่อยู่
มาแล้วมาแล้ว
โดยว่า
ตาไปเจ้าจะว่าอะไรเปลือ
มือให้มือมือตั้งจะคงเงียบตัวว่า
ท่านกินตีน
แต่เปลี่ยนไปสักทีเนาะ
ตีนก่อน
nó cái ngôn với của cha vô bà rồi anh cái gì
มึงแต่ง
เรื่องโกเลยกันนายเลย
นี่เลย
มันนาบัตร
พอได้อารมณ์เสียแล้ว เดี๋ยว
เดี๋ยวลงเจ๊เหรอ อ๋อลงเจ๊จัง
อาบุจิโกเลย
เดี๋ยว
เย็นเลย
เดี๋ยวบอกโคยด้วยเนาะ ไม่อะไรนะ
ไม่เค็มไม่เค็ม
ก็บอกเต็มแล้วมาบอกจัดเต็มนะ
ย่าพูดมาออนพวกแรกอ่ะ
เพื่ออ่าน นี่มาโปรเจกต์อ่ะ เมื่อจะรู้ไหมจัง
ย่าให้เมียงอ่ะ
นะ
เจอมันเผาจะมายาย
ไม่เจอเครื่องให้ดี ก็ตลาดไทยดีอ่ะ50 บาทเจียจนเมื่อกี้ดิ ไม่เจียจนมีเจียรถอ่ะ
ตอนไหนอารมณ์ ไอ้เกียร์เนี่ย
ลง
Ừ chứ mà cứ gọi mà cái nhầm phong ạ.
มันจะไกลคุณยาย
Mà dạ cái
เกาเกา
dạ dạ tôi cũng hàng đi ngồi chia
นอนไปให้นอนละ
tầm nó hả làm đến một bộ
บ่ซึมกว่า
rồi từ đấyบอกเจ๊ที่ไหน
มี มี
ไอ้ลง
เกือบ
อารมณ์
เดี๋ยวกัน
ยาไอ้ลง
ไอ้หลงไม่มึงจะมีเหรอ
เออนี่ลงเลยเอออันนี้ขึ้นเลย
มึงจะไม่ตะแกรงเรื่องก็ย่างนั่นแหละ
นี่นะเบื่อเจีย
หรอ
นี่มีมาก้าขึ้นเตียงนะ
ผมไม่เลย เthức bạ
ไอ้ลงขึ้นเตียง
Gia đánh vừa là bây giờ gì đấy hả? Giờ này đấy.
มันไม่ลงน้ำหักน้ำ
เพ่งแล้วกุ้มด้วยเลยไอ้มา
มา
บัวไปวิ่งกับซัน
ดูหมดตัว
ฮะ ฮะ
หมดตัวอยู่เลยเนาะ
ไปวิ่งกุ้มกับซันบอป่ะ
เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย ทะเลาะกัน บ้านมัดหรือบ้านมัดเหมือนกัน
อ่าตุ๊กดำมังความต้นต้นต้นอะไรรับตามรับเลยลำมังวักนะ ต้น
กะยา
ต้นดาว ดูทรงแล้ว
แล้วก็มาเกินตำแหน่ง
มันต้องแซง
ดูทรงแล้ว
น้องผมตะเคี่ยวหรอ
น้ำมุกไหม
เอาที่แบบเอ้ย
น้ำมุก
ก็มาอย่างคนเจ้าไหมบ่ ก็ตั้งมือเลยบ่
หานึกไปอิ่มอ๋อ
บ้า
ไปมาเนาะ
ก็ตั้งมือเนาะ อิ่มเลย
ลงสิอ่ะ
อยู่ที่ไปไปแล้ว
เจอไหน
ขึ้นละ
ไม่หลัง
ต้องไป
ไม่รู้โทรศัพท์เล่นจากเดี๋ยวไม่รู้เรื่อง
มันเคยเฮอมือ เคยเพื่อส่งอะไรโว้ย
นึกไปอิ่มนะจ๊ะ
เรารู้
อะไรโว้ทนาย
มันเหรอ
เลิกให้จะนอนเดี๋ยวไปเลิกเราเลยเราถึงเราอยู่ไม่ปั๊บ
ไอ้มาหา ไอ้มาหา
tôi nhị môไปเนี่ย มันก็ลึกตัวอ้าว
หลงเจ้าทุกกาไปเจอเนาะ
เล่นมันดังมาทางกัววูนั่นทางนี้
กินกินกิน ไก่มัน
แค่มันคือ ว่ามันกินได้ที่อ่างไหมไอ้แค่อันกัดเหมือนกันครับ
mình ria đông dương หน้าโดยห้องเดอะคือกว่านะ
ทำไมมันนัว
มากเลย
อ๋อมาปะมาปะเนาะ ดูแล้วจ้ะแบบว่า
อันหาตัวทองหรือห้องเยอะ มันจืดเยอะ
ไป
ที่เราสั่งคือกินเชื่อมันมีมันหัวยายเนาะ
เออบาตัวจีนเลยนะ
ฮะ
เนี่ยมา
หน่วยใจโวยายกี่ได้
เออจีนจะตัวใหญ่ตัว
ฮะ
เออ
เนี่ยไปอันมีเมีย
มีเมียดิ
ก็มองในเนาะ
น้องแม่
ยื่นห้าได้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 
เมื่อเมียไป
มีกระนัดเลย
ฮะ เราจะนะ
จงเบียร์ ดีจำโตเอาตัวนี้อย่างเดียว
เยอะตรงนี้
แต่ไม่อย่างนี้ไปไล่มา นักกุซี่ตัวตรงนี้
มาครูเลยนางนี่เอออันไม่ย่างเขาว่าโรดังอะไรกันล
ฮะ
มา
เริ่มต้น
ะ
ตรงนี้เหรอ
นะบุจบปุ้ยเลยยายเนาะ
แล้วก็สักที่นะ
ธรรมชาติแท้แน่เลยโดนพูดนะ
เฮ้ย
เด้อบนหัวนะ
คือว่า
เจ้าตู้มาบ้านบนเตี้ย
อิ่มเถอะมา
เยอะเยอะไหน
อิ่มเยอะ
เยอะ
ตัว
เดี๋ยวบ้า
ครับผม
เล่นมันทำนั่นอยู่
อิ่มเถอะกระพะ
รอกันเลยครับ
คือพี่บ่าว กระพะเมียวเหี่ยมา
เออเสียหลุดละ
หมูที่กล้องก็
ปิดกล้อง
หนู ใส่เรื่องไหน
ปิดกล้อง
ไม่ทำอะไรปิดกล้องไว้ พูดเลยทำไมนะ